ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะเจ้วา channel นะคะ วันนี้นะคะเจวาก็มากับบุญธรรมนำโชคนะคะ มาตามตัวเลขนะคะ เจ้วา channel นะคะก็มาที่วัด ท่าช้างนะคะ มาทำบุญสังฆทานด้วยนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เป็นวัด ท่าช้างนะคะ ซึ่งเจวาก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วเขาตั้งนานแล้วนะคะ เป็นวัดท่าช้างนะคะงวดที่แล้วนะคะ อาจารย์ ให้ไปก็ถูกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงเจ๊วาไม่ได้ติดตามนะคะ เพิ่งมีโอกาสได้มาติดตาม เดี๋ยวยังไงเรามา ดูก่อนนะคะว่าอาจารย์ จะมี ตัวเด็ดตัวดังให้ตัวไหน เดี๋ยวยังไง FC นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ้วา channel นะคะ อย่าลืมนะคะ ก็จะได้ติดตามดูนะคะ ว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวยังไงเราต้องเข้าไปดูนะคะ ว่าอาจารย์อยู่ไหมคะกี้นี้ก็เข้านะคะ งวด เมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจวาก็จะถวายสังฆทานให้อาจารย์นะคะ
นี่ครับเป็นงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมนี่เป็นงวดที่แล้วของพระอาจารย์นะครับ เพิ่นก็เลย FC แฟนช่องของบุญธรรมเพิ่นก็ไปตามของพระอาจารย์ให้แน่มื้อนี้ก็ได้เดินทางมานะครับ เพราะว่าเลขของพระอาจารย์เพิ่นเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับสองสูตร ก็เข้า72นะครับ18เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รอสูตรของงวดวันที่16นะครับ อันนี้ก็แอดมินก็ทายให้อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ถึงงวดที่แล้วตัวเลขเขามาเนาะ
มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ว่าเป็นของอาจารย์เด้อค่ะ สูตรเก้านะคะ ที่เพื่อนเคยเข้ามาแล้วนะคะท่านผู้ชม ทั้งบนทั้งล่างหรือวันนะเสีย
ครับ
ทั้งบนทั้ง
งวดที่16
ท่านผู้ชมคะเลขงวดวันที่ 2พฤษภาคม64นะคะ
ครับ
มีแต่ศูนย์
มันก็จะเป็นตัวเลขออกมาแล้วนะคะซึ่งอาจารย์ให้มาแล้วนะคะท่านผู้
แต่ว่าศูนย์หนึ่งบ่ได้ เขียน
นี่ 16 พฤษภา
ชม แต่เจ๊วาจะไม่ได้ขึ้นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
งวดประจำวันที่2พฤษภาคมแม่นบ่ครับ ที่พระอาจารย์มาให้
16
หมอ16พฤษภา
2พฤษภานี่เด้มันก็ยังมีเลขไว้
ครับครับ
เห็นละ 2 2พฤษภานี่16พฤษภาแล้วให้มาแล้ว
มันอยู่
ครับ
ก็มีบนมีล่าง แต่ว่าเด่นเราก็มี4มี0นะคะ แล้วก็ลอง2นะคะ เฮ้ยรอง6นะคะท่านผู้ชมค่ะรอง6นะคะอาจารย์ให้นะคะเจ้วาก็ตาไม่ดีเนาะ ค่ะต้องเอาเด้อค่ะพี่น้อง หลักศูนย์นะคะก็จะมี90นะคะ00แล้วก็10 60นะคะ คือเด่นนะคะ จับคู่ได้เนาะอาจารย์เนาะถ้าผู้ใดจังใดก็จับคู่เอาก็ได้เด้อค่ะพี่น้องอันนี้คือซีเมนอาจารย์เพิ่นจับมาให้แล้วล่ะ 92 02 12นะคะแล้วก็62สำหรับท่านที่ชื่นชอบ2เด้อค่ะเด้อ ต่อมาก็จะเป็นหลักเก่านะคะ หลักเก่านะคะก็จะมี94 0 04 14แล้วก็64เด้อค่ะท่านผู้ชม บนล่างเพื่อจะ รวมกันเนาะค่ะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชม ของอาจารย์เพิ่นให้มานะคะอันนี้คืองวดล่าสุดนี่ค่ะที่เพิ่นให้มานะคะ อันนี้เป็นงวดวันที่15ที่เพิ่นเข้านะคะของอาจารย์เพิ่นนะคะ ก็จะให้แฟนคลับได้เบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ ว่าเพิ่นเข้ามาจากงวดเห็นบ่คะ เจ้ว่ากระทายให้เบิ่งนะคะเมื่อนี้มีโอกาสได้ค่ะมาทำบุญนะพระอาจารย์เพิ่นนะคะ ก็เจ้ว่าก็จะได้ตู่โชคลาภไปฝากท่านผู้ชมหรือไม่ก็ FC ของเราเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ก็ได้อัน ถูกลอตเตอรี่กันร่ำรับร่ำรวยแล้วค่อยมาทำบุญนะคะพี่น้อง เราได้ตู่โชคลาภแล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ชมก็ดูได้เลยนะคะ16งวดนะคะติดต่อ
หายไปหลายงวดเติบคุณว่า
เลขสองมันซับ
ครับ
เลขนี้ แต่ว่าก็จับคู่นี่ว่าซั่น17งวดที่มาเนี่ย
ครับ
อ๋อ งวดสิมา
เขายัง
นี่
นี่บ่ค่ะ
ไป
งวด
เขายังไปคอมเมนต์ว่า
ค่ะ
เฮ็ดให้เบิ่งจักกัน
จักชุดแน่ว่าติ
หาสูตรย้อนหลังนะบ่จักหา
5 เดือนย้อนหลัง5
ค่ะ
ว่า
งวดย้อนหลังครับ
หาหมด
อื
เขาเฮ็ดบ่ได้
ครับ
ม
แล้วสูตรบ่ได้แล้ว
เนาะ
เฮ็ดยากนะ
ค่ะ อืม
บ่แม่นว่าสิ อาจารย์จับเฮ็ดขึ้นมาแล้วเนาะเรียงต้องเฮ็ดเป็นสูตรมาจังกันนี้
ครับ
โอ้ยเขียนเอาก็สิเขียนได้เบิดแล้วเนาะเลข
อ๋อ นี่อืม
การที่ถือว่า
ค่ะค่ะค่ะ มันก็มีสูตรของมันเนาะค่ะอาจารย์
อ๋อ
บ่แม่นว่าเรามาอันนั้นจับใส่ตัวใดก็เอาโลดเนาะ
ครับ สิ
อืมค่ะ
ใส่เวลาเฮ็ดโอ้เป็นกระดาษ
ค่ะค่ะ ค่ะเป็นเลขสูตรเด้อค่ะของอาจารย์เรานะคะบ่แม่นเลขเพิ่นอัน คิดเอาเองนะมันจะเป็นเลขสูตรเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ
เราซื้อ
ครับ
4,000
ค่ะ
บาทพอมีเงินติดบาท
อ๋อค่ะ
แต่ว่าสูตรไม่คือสูตร
สูตรดั้งเดิมค่ะ
ดั้งเดิมมันนี่สูตรเรื่องนี้
อืม
เขาแน่รู้แน่อยู่
อาจารย์มีทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าบ่
เนี่ยมีสองสูตรเด้น่ะ
นี่เรามีสองสูตรเด้อเนี่ยเซียน
ว่าว่าหันให้ทั้งสองสูตรต้น
ครับ
ค่ะ อ๋อ
เขา 72
เอา72 18นี่
ครับ
อืม
บ่กลับเลย
ออกตรงเลย
เขาถามอยู่ ให้กลับด้วยไหมไม่ต้องกลับผมบอก
<laughs>
วันนี้ก็บ่ได้กลับ
อ๋อ
ครับ เอาแบบไม่ต้องกลับนะครับอาจารย์เนาะ
บ่ต้องกลับเนาะอาจารย์ เราบ่ต้องกลับ
แล้วแต่เขาเจ้าอยู่จังครับ
ครับ
มันก็แล้วแต่เนาะแต่ละคน
แต่ว่าแน่นอนเนาะ
ค่ะ
เขาบ่หมายสูตรแต่ว่าสูตรมันปักหลักของมันอยู่แล้วนะ
อ๋อค่ะ
แต่ตามสถิติมันออกมานี่ ส่วนมากมันก็ตรงเป๊ะนี่
ค่ะอ๋อ
คือออกง่ายนี่12คู่นี่มันสิมีอยู่ หรือออกตัวกลับนี่อยู่ที่หัวสองหัวในไพ่10เป็น
ส่วนมากตรงๆบ่ครับอาจารย์
16หัว แม่นมีสองหัวที่มัน
ส่วนมากจะออกมาตรงๆเลยนะครับเนาะเพราะต้องกลับเลยเนาะ
อื ม
12งวดนี่ตรงทุกงวดมีกลับอยู่2งวดเอ้ย
แม่น มีออกกลับที่สองหัว
ครับ
อืม
แต่ว่าบนวันผิดที่มันนั่นออกตัวกลับซื่อๆ
จ้ะ อืม
แต่พระอาจารย์มั่นใจตัวใดหลายที่สุดกัน
โอ้แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝัน
ครับ
นี่
ว่าเมื่อคืนนี่ฝันแปลกเลย
ฝันจังไดคะอาจารย์
ฝันแล้วมันก็บ่ได้มีในหันพร้อมนี่
ฝันว่าจังไดเล่าให้ฟังแหน่ความฝัน
ไม่ได้บอกพร้อมนี่
นี่
แต่ว่าก็มีตัว
แต่ว่าฝันนั่นสีแดงนี่
ครับ
บ่ค่อยผ่านเลยแต่ว่า
ครับ
แน่ บอกอาจารย์งวดนี้บอกโอ้
อยู่ในเลขสูตรนี่ต้องเขาแน่นอน ในความฝันของพระอาจารย์
ตรงกับเลขสูตรเลยบอกค่ะ
เนี่ยมีได้ดอกมูลนึง
นั่นมีคู่หนึ่งเด้อแล้วอ่ะ อืม
แต่ว่าอาจารย์มักตัวใดที่สุด
อาจารย์มักตัวไหนคะที่สุดสำหรับอาจารย์
ไป
ค่ะ
มาเด็ก
ค่ะ
60 62
เลขศูนย์มาดี 60กับ 62
ศูนย์มาอีหลีเนาะ60กับ62เด้อค่ะพี่น้องสำหรับอาจารย์ชื่นชอบนะคะ แต่อาจารย์ก็คิดว่างวดนี้จะบ่พลาดนะคะ ก็หลังคนก็จะกลับ แต่ตามสูตรของอาจารย์นะคือว่าต้องกลับ เน้นเลย ถ้าผู้ใดมีกำลังก็กลับแล้วซะ
แต่ว่าความปลอดภัยก็คือกลับนี่
นะ <laughs> ค่ะเพื่อความเชฟเนาะเชฟเนาะแมน
เอาสมมุติว่าเฮา ซื้อแม่นบ่ล่ะเฮาก็เพื่อเพราะสัน
ค่ะ
คนฉลาดป้องกันได้เพื่อความปลอดภัยแม่นบ่ล่ะ15
ค่ะ
ครับ
บาทแม่นบ่ล่ะตัว
ครับ
ค่ะ
กลับมัน ตัวเต็งก็50แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถูกมามัน
ก็เน้นไปเนาะครับเนาะ
เพื่อมัน
ตัวตรงมันนี่เอาโลดเลยแม่นบ่ล่ะตรงมันนี่
ค่ะแมน
โลดไปได้100
แมน
100มันสิเป็นเท่าใดบ่ได้ครับ
ค่ะ
มีจักตัว
บนล่าง
เอาไหมว่าพอดีอ่ะ
อยู่ค่ะ มีจักตัว
แต่ช่วงหลังมานี่แกสิสลับกันมาออกเลย
ครับ
แต่ สองหวดติดมานี่สิออกแต่บน
ครับ
แต่เก่านั่นล่าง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 
ค่ะ
ส่วนมากจะเน้นล่าง
ตอนนี้อาจารย์นะคะอาจารย์ให้งวดนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นวันที่16นะคะ64นะเด่นนะคะจะมี4แล้วก็0รองนะคะจะเป็น6ค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ให้มาเด้อหลักศูนย์ก็จะมี90
ออกล่างมาตลอด
00นะคะ10นะคะ60นะคะ ตัวนี้อาจารย์บอกว่า ตัวเด่นตัวหลัก ถ้าจะให้แน่อีหลีเนาะเชฟจริงๆก็คือกลับพุ่นละค่ะ มันกลับก็ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเด่นเป็นเลขสูตรของเพื่อนที่เพื่อนเฮ็ดมาแล้วนะคะ ค่ะหลักสองนะคะสำหรับ ท่านผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบเนาะ2อย่างนี้นะคะก็จะมี92 02แล้วก็12แล้วก็62นะคะ ค่ะที่อาจารย์เพิ่นให้มานะคะ ต่อมาก็จะเป็นลักซี่นะคะที่เพิ่นชื่นชอบลักซี่นะคะท่านผู้ชม FC นะคะเนาะจะมี9ซี่0ซี่นะคะ0ยังมานะคะเด่นเลยนะ0นะคะ ก็จะเป็น10ซี่นะคะที่ลอดแลดออกมานะคะก็จะเป็น64นะคะ
อืมยังไงเหรอ
แต่ถามอาจารย์ที่เพิ่นชื่นชอบที่เพิ่นเอ็ดเลขสูตรตัวนี้นะคะอาจารย์เพิ่นชอบ6ซี่เนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างของอาจารย์อีกตัวหนึ่ง
ได้ก็
6 ซี่กับ60เนาะที่เราชื่นชอบเป็น
60 สามคูณล่างนะ
ค่ะ
สามคู่ล่าง
60 2
ค่ะ60 62แล้วก็64ค่ะ ตัวล่างสุดนะคะของอาจารย์เพิ่นอันนี้เป็นเลขคำนวณนะคะสูตรเลขคำนวณของพระอาจารย์เฮานะคะ46นะคะเนาะ ที่เพิ่น
บอกท่านผู้ชมนะ16งวดไม่เคยผิด
16งวดติดต่อกันตลอดเด้อค่ะถึงพวกเขางวดนึงก็จะเลทตามมาตลอดจังซี่แม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจ๊ว่าได้มีโอกาสเด้อค่ะพระอาจารย์เพิ่น เป็นจังบุญอยู่เด้อค่ะพี่น้องเนาะ
บ่ผิดดอก
นะ
ครับ
มันนี่ก็บ่ผิด เพราะมันกำลังเดินของมันอยู่
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์
มันเดินตลอดปี
ค่ะท่านผู้ชมคะ
อาจารย์กับฟันดีพร้อม
ค่ะ
อาจารย์ก็แถมฝันด้วย
ครับ
อ่ะ
นะคะเลขฝันก็อยู่ในตรงนี้ก็ตีให้เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็บอกว่า
ไปบุญธรรมนำโชคมัน เจ๊ว่าได้แล้วล่ะ มากันนะคะบุญธรรมนำโชค
น่าจะเข้านะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะว่าเป็น
มา 51มา
ค่ะ
ตัวเลขตัวไหนนะคะเจวาก็จะทิ้งท้าย
40 มา 64
ค่ะ
บ่
ไว้ให้อยู่นะคะให้ไปดูตรงนั้นนะคะเจวาจะไม่ขึ้นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะชมอาจารย์ก็เล่าให้ฟังนะคะงวดเก่าๆ
64 61ก็มา 94แล้วก็มา 70 มา 19มา 82 ห้างเที่ยถึงล่างบนได้
ครับ
ที่เคยถูกมาไม่เคยพลาดเลยนะคะท่านผู้ชม16งวดนะคะเป็นเลขสูตรคำนวณก็แถมอาจารย์ฝันด้วยนะคะมันก็มีตัวอยู่ในตรงนั้นอยู่แล้วฝากไว้วิจารณญาณด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ
ค่ะค่ะ
มา15 95มา 07 97มา 39นี่งวดอัน39กับ30นี่ล่างบนด้วย
ค่ะ ค่ะ
เข้าบนเข้าล่างนะครับ
งวดนั้น ออก38ออกล่างออก73ตรงเลย
ครับ
โอ้โห
งวดนั้น22มันออก19 ตรงคือกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
งวดนั้น70มันก็ออก05ล่างตรงคือกัน
ค่ะ
งวด56
อืม
ออก87บน
ค่ะ
ตรง
ตรงเลยเฉพาะเราจังว่า
งวดล่าสุดว่าหัน18
72
อ้วน 72ตรง
72
ครับ
อืม โอ้โห
สูตรนี้เนี่ย
ครับ
เห็นว่าสูตรนั้น
อืม
สูตรนั้นที่มีทั้งสูตรนั้น
เลขสูตรใหม่ครับ
อ๋อสูตร
เป็นสูตรไงสูตรใหม่ของพระอาจารย์
เป็นสูตรใหม่นะคะ
แม่น
ของอาจารย์เด้อค่ะเด้อ บ่เคยพลาด16งวดติดกันต่อกันเลยมันบ่
แม่น 16งวดไม่เคย
ติดต่อกันเลยนะคะท่านผู้ชมก็จะมีเลขเป่าอยู่00เนาะ
ผิด ก็สั่นเพิ่นก็บ่อยากให้ติดตามให้แหละเพิ่นสนใจเพิ่นว่า
ค่ะค่ะ
มันเข้า
เจ๊ว่าก็บ่เคยมาเด้อค่ะ16งวดพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง ของอาจารย์เฮานะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ชื่นชอบตัวไหนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะอาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ เจ้าว่าก็มีโอกาสมากเลยนะคะได้มาติดตามตัวเลขนะคะ ให้ท่าน FC นะคะ ฟังด้วยกันนะคะ เพื่อจะได้กะเราจะได้มีโชคมีลาภไปน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ อาจารย์ ตรงนี้นะคะ เพิ่นเคย ทำเลขสูตรแล้วก็คำนวณมาแล้วนะคะ ถูกติดต่อกันนะคะ16งวดนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้เจว่าได้มากับบุญธรรมนำโชคด้วยค่ะพี่น้อง ได้ตัวโชคลาภมาบอกเฮานะคะ ผู้ใดที่ชื่นชอบตัวใดนะคะ ก็เบื้องในคลิปใดนะคะ ท่านผู้ชมคะค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ว่าเลยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะเนาะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมช่องเจวา channel นะคะ ให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ